โอ้โห นี่เป็นจังหวะของโทมัสมุลเลอร์ครับเอาเบียร์มาสาดใส่สวายสไตเกอร์นะครับโอ้โหกำลังจัดรายการกันอยู่นะครับโอ้โหเฮฮาครับได้แชมป์นะครับ10 สมัยติดต่อกันสำหรับบาเยิร์น มิวนิกนะครับโอ้โห นี่คือคำว่ามิตรภาพครับและความสวยงามนะครับ สุดจัดประหลัดบอกจริงๆนะครับสำหรับบาเยิร์นเมื่อคืนนะครับ สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธต่อเลยนะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับเสือใต้เนี่ยดับเสือเหลืองนะครับดอร์ทมุนด์เนี่ยแพ้กับบาเยิร์น มิวนิคครับ3-1ซิลแชมป์ลีกเรียบร้อยแล้วนะครับ10 สมัยติดต่อกันสำหรับบาเยิร์น มิวนิคนะครับ บาเยิร์น มิวนิคครับประงาดคว้าแชมป์บุนเดสลีกาครับฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ได้เรียบร้อยแล้วครับเมื่อคืนนะและถือเป็นแชมป์ลีกสมัยที่ 10 ติดต่อกันเมื่อเปิดบ้านเอาชนะดอร์ทมุนด์ครับ3-1ทำแต้มทิ้งขาดไปถึง12 คะแนนขณะที่เหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่3นัดสุดท้ายเท่านั้นนะครับ เกมที่อาริอันส์อารีนาครับผมหากเสือใต้เนี่ยเก็บ3แต้มก็ได้นะครับการันตีคว้าแชมป์บุนเดสลีกาทันทีโดยดอร์ทมุนด์เนี่ยจะไม่มีทางไล่ทันครับกับ3นัดที่เหลือของซีซั่นนี้ เกมเริ่มมา15นาทีครับบาเยิร์นก็นำก่อนเลยนะครับ1-0ครับจากกอลิสกาครับเล่นลูกเตะมุมเนี่ยถึงแซดกานาบี้ครับซัดด้วยขวาระยะ18 หลาเนี่ยบอลพุ่งเข้าตะข่ายไปแบบหมดจด นาทีที่27ครับดอร์ทมุนด์มีโอกาสตามตีเสมอเหมือนกันครับจากยูเรนบันครับจ่ายให้ฮาแลนด์ครับยิงด้วยขวาในเขตโทษแต่บอลเนี่ยมันไม่ตรงนะครับ มาถึงนาทีที่34ครับเจ้าถิ่นเนี่ยก็หนีห่างเป็น2-0ครับจากจังหวะที่โทมัสมุลเลอร์ครับจ่ายให้เลวานดอฟสกี้ยิงด้วยซ้ายเข้าประตูแบบหมดจดอีกลูกหนึ่งนะครับ ท้ายครึ่งแรกครับเลวานดอฟสกี้มีโอกาสซัดหน้าเขตโทษครับแต่คราวนี้เนี่ยไม่ตรงกรอบนะครับก็เลยจบครึ่งแรกไป3ขออภัยครับ2-0นะครับ ครึ่งหลังครับนาทีที่52ครับดอร์ทมุนด์มาได้จุดโทษครับเมื่อโยชูคิมิดครับไปฟาวใส่มาโกร้อยนะครับก่อนที่เอ็มเรชานจะรับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่พลาดครับก็ตีแตกมาครับเป็น1-2นะครับสำหรับดอร์ทมุนด์ ทีมเยือนครับเกือบตีเสมอได้ครับจากลูกยิงของฮาแลนด์ครับที่ไปแฉลบแนวรับแต่มานูเอล นอยเออร์ครับยังปัดออกหลังไปได้ครับแบบหวุดหวิดเลยลูกนั้นนะครับ ทว่าครับนาทีที่83ครับบาเยิร์นก็มันหนีห่างเป็น3-1ครับเมื่อ เซอร์วิเซอร์เนี่ยโหม่งตั้งให้กับมูซิล่าครับยิงตรงคาตาข่ายเลยนะครับลูกนี้ จบเกมครับบาเยิร์น มิวนิคครับเอาชนะดอร์ทมุนด์3-1ครับนั่นทำให้เสือใต้พังงานคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเป็นสมัยที่10ติดต่อกันแล้วนะครับในทันทีตอนนี้ เมื่อคืนก็ฉลองกันในสนามอาริอันส์อารีนาครับบ้านของตัวเองเลยสำหรับบาเยิร์น มิวนิคนะครับโอ้โหดื่มเบียร์สาดเบียร์แล้วก็มันเอาทุกคนครับเมื่อคืนโอ้โหสุดจัดจริงๆสำหรับบาเยิร์นครับก็ไม่มีอะไรผิดพลาดอยู่แล้วสำหรับบาเยิร์นครับ10 สมัยติดต่อกันสำหรับบุนเดสลีกาไม่มีใครแย่งได้เลยนะครับสำหรับบาเยิร์น มิวนิค สุดจัดจริงๆนะครับไม่มีใครสู้ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับบุนเดสลีกาโอ้โห10 สมัยอะทุกคนคิดว่าไงครับโอ้โหสุดจัดจริงๆนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วง สายๆแบบนี้ครับสวัสดีครับ